เรามาประเมินสถานการณ์ด้านการตลาดนะครับในช่วงของปลายเดือนมีนาคมคือถึงช่วงแต่ละช่วงในแต่ละ15วันหรือในช่วง30วันเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพในด้านของการผลิต มุ่งไปสู่การตลาด ถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลพืชเศรษฐกิจที่สำคัญเราจะไล่เป็นลำดับดังนี้ ในส่วนของทุเรียน ที่ผ่านมานะครับก็ท่านก็ได้เห็นภาพได้รับฟังข่าวสารเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าในระดับของราคาที่มีการตกลงซื้อขายแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตกันไปแล้วเสร็จ ก็คือไม่ต่ำกว่า100บาทจะ120ตัวกระดุมก็100 120หมอนทอง120 130 140อะไรก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็คือได้ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้ว ทีนี้ก็มีประเด็นคำถามน่าสนใจอยู่เรื่องว่าแล้วเดือนเมษายนเนี่ยราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ คือในเรื่องของการนำเสนอราคานั้นผมต้องเรียนแบบตรงไปตรงมานะครับว่าถ้าไม่ได้มีข้อมูลที่เป็นข้อตกลงที่ชัดเจนเราก็จะไม่มานำเสนอเพราะว่ามันจะเป็นการชี้นำ ในการชี้นำเนี่ยมันอาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะนำเสนอก็จะเป็นคำตอบที่มีข้อมูลจริง ประเด็นแรกครับก็คือสถานการณ์ของทุเรียนในเดือนเมษายนเนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่ จากการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เป็นไปได้แล้วก็มีแหล่งยืนยันก็คือ อยู่ที่หลัก100บาท มีการตกลงซื้อขายกันแล้วใช่ไหมก็ตกลงแล้วว่าใช่ครับทีนี้ในประเด็นในหลัก100บาทเนี่ย รายละเอียด ผมก็อยากจะนำเรียนว่าในรายละเอียดปลีกย่อยนั้น เราก็ยังไม่สามารถที่จะนำมาเสนอในเงื่อนไขนะครับในเงื่อนไขมีอะไรบ้าง แต่ว่า จากการที่เรามีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของก็ถือว่าในระดับราคาขนาดนี้ก็เป็นที่น่าพอใจ ถ้าหากว่าย้อนข้อมูลไป ในสาระความรู้ของเราผมได้ย้ำกับพี่น้องเกษตรกรมาแล้วตลอดว่าท่านที่มีผลผลิตทุเรียนรุ่น2กิโลกับรุ่น1กิโลที่ผ่านมาในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะให้ท่านเดินหน้า คำว่าเดินหน้าหมายความว่าจะต้องทำให้รุ่นน้อง ไปอยู่กับรุ่นพี่ถึงแม้ว่าจะตัด2มีดแต่มันก็จะอยู่ในราคาเดียวกัน นี่คือเรื่องที่อธิบายไว้ แล้วหลายท่านก็นำไปสู่การปฏิบัติแล้วก็ขอบคุณกลับมาว่าเนี่ยณวันนี้ผลของการติดตามรายการแล้วก็ฟังมุมมอง ก็เชื่อว่ามันต้องเป็นก็ปฏิบัติแล้ววันนี้ท่านก็ได้รับราคาในส่วนตรงนี้แล้วนะครับก็คือเดือนเมษายนเนี่ยอยู่ที่หลัก100บาทก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากทีเดียว ถามว่าปริมาณทุเรียนชุดนี้มีมากไหมมีกระจายครับแต่ยังไม่มาก ถามว่ามีกระจายนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่มีโอกาสราคาจะตกลงมา ส่วนของข้อมูลอีกข้อมูลหนึ่ง ที่กำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ก็คือราคาที่อ่อนต่ำลงมาอีกจาก100บาทมาเป็น80บาทต่อกิโลกรัม ซึ่งในส่วนของฐานข้อมูลตรงนี้เนี่ย อาจจะอยู่ที่เงื่อนไขในรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้น ผมอยากจะนำเรียนว่านี่ไม่ใช่เป็นการคว่ำหนามนะครับเป็นเรื่องของราคาของทุเรียนที่เป็นเบอร์สวยเบอร์ที่อยู่ในข้อตกลง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราย้อนข้อมูลไปท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ผมให้ท่านทำตลอดเดือนมีนาคมตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาคือทำให้ทุเรียนผลโต ทำให้ทุเรียน ผิวสวยหนามเขียวทำให้เนื้อ คือสร้างเนื้อ สร้างเนื้อก็คือการให้ไนโตรเจน สร้างแป้งก็คือการให้โพแทสเซียม สร้างสีก็คือการให้ธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมเราย้ำมาตลอดนี่คือสามสร้างที่จะต้องทำในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นราคาณวันนี้จึงอยู่ในเกณฑ์นี้ ส่วนท่านที่สอบถามนะครับว่าแล้วในชุดเดือนทุเรียนชุดใหญ่ จะเริ่มออกเมื่อไหร่ ทุเรียนชุดใหญ่นะครับก็จะเริ่มออกในช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไป ถึงเดือนพฤษภาคมแล้วก็อาจจะยาวไปจนถึงวันที่10มิถุนายนซึ่งในชุดนี้เนี่ยหลายท่านก็ถามว่ามีราคาแล้วหรือยังคำตอบคือยังไม่มีครับ เพราะว่าอันนี้คือรุ่นธรรมชาติที่เป็น3รุ่นใหญ่แฝงอยู่ในรุ่นธรรมชาติรุ่นเดียวกัน ดังนั้น ในส่วนของมุมมองที่ผมได้อธิบายไว้ตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาก็คือ ไว้ผลให้มาก การเพิ่มปริมาณต่อผลการเพิ่มน้ำหนักต่อผลก็คือการรีบสร้างใบ ทำให้ใบสมบูรณ์การใช้ปัจจัยอย่างถูกต้องการไม่ต้องไปมุ่งเก็บเกี่ยวในเรื่องของวันเวลา ทำยังไงก็ได้ ให้ระยะเวลาการเก็บเกี่ยวเขาโตเต็มที่แล้วค่อยไปเก็บเกี่ยว นั่นหมายความว่าเราจะต้องสร้างน้ำหนักสร้างจำนวนผลสร้างใบ แล้วจึงจะไปดูว่าถึงในช่วงท้ายเวลาแล้วเราจะมุ่งไปในตรงไหนเราจะยืดอายุหรือว่าเราจะทำการเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นราคาในเดือนพฤษภาคมจึงยังไม่เกิดขึ้นในขณะนี้แต่เราก็จะตัดไปตามภาวะมีด คือเรียกว่าตัดตามมีดก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี สิ่งที่ผมห่วงไม่ใช่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของความเสียหายที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภามิถุนาก็คือจาก ปัญหาด้านการตลาด เราไม่พูดถึงทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่ไม่พูดถึงครับเราพูดถึงเรื่องของหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนกับโรคผลเน่าซึ่งถ้าหากสถานะอากาศยังเป็นเช่นนี้มีโอกาสที่จะเข้ามาอยู่ในระบบการตลาดที่อาจจะมีการแปรปรวนได้ก็ฝากไว้ช่วยกันดูแลนะครับเราในฐานะที่เป็นเจ้าของเราก็ต้องดูแลทั้งผลเน่าการป้องกัน มีคำถามอยู่เรื่องหนึ่งครับว่าเอ๊ะทำไม อาลีเอต วันก่อนเห็นอาจารย์แนะนำถูกต้องครับ อาลีเอตโพลีอาฟอสจะเป็นตุ่มฟอสไฟ คือเราสามารถใช้ได้ในผลขนาดเล็กจนถึงผลโต2กิโลอะไรเหล่านี้2กิโลครึ่งแต่ถ้าใกล้เก็บเกี่ยวเราก็ไม่แนะนำ เพราะมันอาจจะทำให้ทุเรียนหนามเหลืองเท่านั้นเองเพราะช่วงนั้น เราใช้ได้ช่วงนี้ เราต้องให้น้ำหนักความสำคัญส่วนในชุดหลังครับที่จะทำการเก็บเกี่ยวหลังจากวันที่10มิถุนายนผ่านไป เชื่อว่าสถานการณ์นั้น จะต้องกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นมุมมองของผมเองนะครับเพราะจะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นผลขนาดเล็ก ส่วนเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นรุ่นดอก ที่เพิ่งกำลังบาน ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่มี ภาพที่ชัดเจนส่วนหนึ่งก็คือ ในส่วนของภาคตะวันออกเราเป็นชุดสุดท้ายภาคใต้ก็จะเป็นรุ่นแรก ซึ่งจะเป็นรอยต่อกันพอดีแต่ของทางภาคใต้เองก็ออกมารุ่นหนึ่งนะครับออกมารุ่นหนึ่งแล้วก็หยุดชะงัก เพราะฉะนั้นรุ่นสุดท้ายของเราก็คงไม่เป็นประเด็นที่จะต้องเป็นเรื่องน่าห่วงเพราะว่า สามารถที่จะเอาทั้งภาคใต้กับภาคตะวันออกมารวมกันแล้วก็ปิดตู้ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวนี้ระยะเวลาการเดินทางมันสะดวก มาดูในส่วนของพืชต่อมานะครับนั่นก็คือเรื่องของลำไย จากการประเมินสถานการณ์ของด้านการตลาดของลำไยแล้วเนี่ย มันมีประเด็นที่หลายท่านอาจจะสงสัยอยู่เรื่องเดียวก็คือว่า ทำไมปีนี้ การทำสารลำไย ในชุดเดือน มีนา เมษาแล้วก็มิถุนา มันจึงมีลักษณะทำไมมันแปรปรวนพอสมควร คืออธิบายไว้อย่างนี้ ค่อยๆลำดับนะครับ เนื่องจากในปีที่ผ่านมามีลำไยหลายแปลงไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำสาร เพราะฉะนั้นจึงมีสภาพต้นที่ค่อนข้างจะพร้อม ก็จึงเป็นมูลเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจในการทำสาร มูลเหตุที่สองก็คือเรื่องของภาวะภัยแล้งมันไม่มีน้ำพอที่จะทำสารได้ ดังนั้นจึงทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลำไยส่วนใหญ่ในเขตพื้นที่โป่งน้ำร้อนสอยดาวเนี่ยหันมาทำสารกันในชุดแรกก็คือในเดือนมีนาคม โดยมีการทำสัญญากันเป็นที่กำหนดชัดเจนที่ว่าทำสัญญาเหมาใบกัน อันนี้เป็นราคาที่ชัดเจนเสร็จแล้ว ถัดมาสักระยะหนึ่งปรากฏว่า ทางบริษัทหรือทางผู้ซื้อ บริษัทส่งออกหรือผู้ออกรวบรวมเนี่ยก็หยุดโดยการแจ้งว่าเนื่องจากมีปริมาณโควต้าเต็มแล้ว จึงขอหยุดการเหมาในราคา40 บาท เสร็จแล้วก็มา ตกอยู่ในเงื่อนไขว่าถ้าอยากจะให้ตกลงซื้อขายก็ต้องเป็นราคาที่ต่ำกว่านี้ซึ่งผมจะไม่พูด เป็นราคาที่ต่ำลงมา ก็เลยกลายเป็นว่า ชาวสวนก็เลยไม่ตกลง เสร็จแล้วก็จะมาดูในส่วนของการทำสารเดือนเมษายนคือที่กำลังจะทำนี้ ปรากฏว่ากลุ่มบริษัทผู้ส่งออกหรือผู้รวบรวมเองก็ไม่เปิดราคาให้อันเนื่องมาจากได้แจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรว่ามันมีความเสี่ยง เนื่องจากในทุกปีที่ผ่านมาทำสารชุดนี้เนี่ยมันจะไปตรงกับช่วงการตลาดที่ประเทศจีนมีสภาวะของหิมะตกการซื้อขายลำบาก ซึ่งในช่วงนั้นจะอยู่ในราวประมาณสักปลายตุลาเดือนพฤศจิกา แต่ ในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เรียนว่า ในอดีตเนี่ยคนที่ทำสารในเดือนเมษายนเนี่ยค่อนข้างจะได้รับราคาที่ดีมาตลอด เคยได้รับถึง40 50 บาท60 บาทก็มี55 บาทนะครับขออภัย เสร็จแล้วเนื่องจากว่ามันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดความแปรปรวนของดินฟ้าอากาศ ดังนั้น จึงทำให้ส่วนของ ข้อตกลงที่จะเหมาใบจึงไม่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม ต้นพร้อมเราก็มีความจำเป็น ดังนั้นกลุ่มที่จะทำสารการลำไยในเดือนเมษายนตรงนี้เนี่ยจึงกลายเป็นเรื่องที่อาจจะมีความเสี่ยง เสี่ยงคืออะไร เสี่ยงก็คือถ้าได้ราคาก็ได้ราคาสูงไปเลยนะครับหรือว่าถ้ามันมีเหตุการณ์หิมะตกก็ต้องยอมรับสภาพแต่ว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแค่เพียงประมาณไม่เกิน 7-10 วันเท่านั้น หลังจากนั้นก็จะกลับสู่ภาวะปกติซึ่งในทุกๆปีเนี่ยนะครับในช่วงนี้ราคามันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ประมาณ 35-45 บาทต่อกิโลกรัม จึงไม่มีความ ไม่มีสัญญาแต่ว่าก็เป็นส่วนที่เรียกว่า มี โอกาสทั้งในด้านการตลาด เช่นเดียวกันแต่ไม่มีสัญญาข้อตกลงเหมาใบเท่านั้นเอง สำหรับรุ่นต่อไปนะครับที่จะทำสารในเดือนมิถุนายนก็ตอบได้เลยครับว่าปีนี้ปริมาณต้นหรือต้นลำไยที่จะทำสารในช่วงฤดูฝนสำหรับแหล่งที่ไม่มีแหล่งน้ำเนี่ยก็คือจำเป็นต้องทำอยู่แล้วแต่ก็อธิบายไว้แค่เพียงว่าพื้นที่การทำปีนี้ลดลงมาก เพราะเนื่องจากกลุ่มเหล่านี้ไปทำอยู่ในชุดเดือนเมษาซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะนั้นท่านที่จะทำในเดือนมิถุนายนก็ทำได้นะครับเพียงแต่ว่าด้านของราคายังไม่มีการเปิดตัว ว่ามีการตกลงในราคาเท่าไหร่อย่างไร ส่วนรุ่นต่อไปครับที่จะทำสารในปลายกรกฎาเดือนสิงหาหรือกันยายนต้น ก็ถือว่าเป็นชุดทำสารในช่วงฤดูแล้ง ราคานั้นดีตลอดมาทุกปี ส่วนด้านของราคานะครับก็มี ข้อตกลงกันบางส่วนแล้ว ทั้งหมดทั้งมวลสรุปได้ว่าราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ40 บาท ไม่ต่ำกว่านะครับมีแต่40กว่าบาทขึ้นไปเพราะฉะนั้นท่านที่จะทำสารในเดือนเมษายน ที่จะทำสารในเดือนสิงหาอาจจะปลายกรกฎาสิงหาหรือกันยาต้นก็ขอให้สบายใจได้ว่าท่านมีหลักประกันแล้วว่าราคาตรงนี้จะไม่ต่ำกว่า40 บาทต่อกิโลกรัมเพียงแต่ว่าจะสูงเท่าไหร่อันนั้นอยู่ที่ข้อตกลงและในเงื่อนไขอื่นๆนี่คือสถานการณ์ของพืชตัวที่2นะครับเป็นพืชส่งออกคือในเรื่องของลำไยส่วนมาดูพืชตัวที่3ครับเรื่องของมังคุด สถานการณ์ของมังคุดตอบได้เลยนะครับว่า ถ้าพูดถึงมังคุดชุดใหญ่ก็คือ กำลังบานอยู่ในช่วงนี้ ถือว่าเป็นชุดใหญ่ที่สุดเป็นชุดธรรมชาติ แล้วก็ธรรมชาติปีนี้กลับออกหลังออกล่า ปกติแล้วเนี่ยมังคุดจะออกช้าก็ประมาณ1เดือนคือมังคุดรุ่นแรกจะออกที่พฤศจิกาประมาณวันที่ 23-25 พฤศจิกาออกดอกเสร็จแล้วก็จะไปทำการเก็บผลผลิตอยู่ที่ปีที่แล้วเราเก็บวันที่16มีนา20มีนาประมาณนี้ปีนี้ ก็สถานการณ์ก็เริ่มเปลี่ยนนะครับไปอยู่ที่เดือนเมษายน แต่ว่าในช่วงนี้หลายท่านอาจจะได้ยินข่าวนะครับว่าก็มีการเก็บเกี่ยวแล้ว อยู่ที่ กิโลกรัมละ200 บาท คือก็พูดได้ครับว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเปิดตลาดกันไปเท่านั้นเอง ราคาที่เปิดกันอยู่ในช่วงนี้ก็กิโลละ200 บาท ส่วนถ้าหากว่าเราจะทำการเก็บเกี่ยวจริงๆแล้ว ประมาณนะครับวันที่ 15-16 เมษายนเป็นต้นไป เราก็จะทำการเริ่มเก็บเกี่ยว ปีนี้มังคุดมีทั้งหมด4รุ่น โดยทั่วไป รุ่นที่1คือเก็บเกี่ยวในเดือนเมษา รุ่นที่2พฤษภา รุ่นที่3มิถุนารุ่นที่4กรกฎา และก็รุ่นที่4ก็คือรุ่นที่เยอะที่สุด ขณะนี้ก็คือเป็นเม็ดกำลังจะบานกำลังจะบานหรือบานเพิ่งบานมา ดังนั้นในเรื่องของรุ่นธรรมชาติ ที่กำลังจะเป็นปัญหาก็คือกรณีมังคุดที่มีปริมาณที่มาก แล้วก็เกิดขึ้นในลักษณะดอกดกแต่เนื่องจากฝนฟ้าที่ตกลงมานั้นกลายเป็นตัวควบคุม ก็เลยทำให้มังคุดเหล่านี้เนี่ยสลัดร่วงกันเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นเมื่อ3ปีที่แล้ว ดอกดกมากเลยแต่ท้ายสุดฝนตกอย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะกลายเป็นว่ามังคุดจะอยู่ในปริมาณที่น้อยเพราะฉะนั้นผมจึงอธิบายว่าในส่วนของการตลาดไม่ว่าจะเป็นเดือนเมษาเดือนพฤษภา สถานการณ์ราคาของมังคุดก็ยังโดดเด่นชัดเจน เมษาพฤษภาไปถึงมิถุนาถ้าเราจะเริ่มพบความแปรปรวน เราอาจจะจำได้นะครับว่าในอดีต เนี่ยเราจะมีปัญหาอยู่ราวประมาณวันที่10ถึง20พฤษภาคมช่วงเปิดเทอม แต่ปีนี้เชื่อว่าไม่มีครับ เพราะว่าผลผลิตของมังคุดชุดนี้นี่น้อยมาก เพราะฉะนั้นเชื่อว่าไม่มีเมื่อไม่มีเอง สิ่งที่เรากำลังกังวลก็คือชุดนี้ครับชุดที่จะเก็บเกี่ยวในหลัง20มิถุนามาถึงเดือนกรกฎาคม ซึ่งเป็นมังคุดที่อาจจะมีปริมาณที่มาก จากสภาพผลที่มีขนาดเล็กจากต้นที่ไม่สมบูรณ์ มันก็อาจจะมีปัญหามังคุดตกไซบ้างบางส่วนเท่านั้นเอง ส่วนท่านที่ไปยึดติดกับกรณีของมังคุดที่เสียหายจากอาการ เนื้อแก้วยางไหลยางตกในไส้เหลือง ที่ท่านคิดว่ามันเกิดขึ้นตลอดผมก็ได้อธิบายมาแล้วว่า ถ้าท่านที่มีมังคุดชุดนี้คือเป็นรุ่นเดียวอยู่ในต้นที่สมบูรณ์แล้วออกดอกแบบพนมมือออกมาวันนี้ดอกใหญ่ดอกขาวสวยพองสวยงาม มังคุดเหล่านี้ เมื่อถึงเวลาการเก็บเกี่ยวในเดือนกรกฎาอาจจะมีความเสียหายบ้างเล็กน้อยตามธรรมชาติคือไม่เกิน 13% แต่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเป็นความเสียหายอาการผลแตกเนื้อแก้วยางไหลไส้เหลืองนั้นที่เกิดขึ้นถึง 34% จะเกิดขึ้นกับเฉพาะมังคุดต้นที่มีผลผลิตรุ่นพี่หรือจากต้นที่เพราะนั้นก็ติดกับตัวเลขเหล่านี้หรือความเสียหายเหล่านี้ดูแลกันต่อไปครับถ้าเขาเป็นใบสมบูรณ์ ดอกสมบูรณ์ผลสมบูรณ์ อาการ ที่จะเป็นความเสียหายเขาก็จะเกิดขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งในทางการตลาดแล้วก็ถือว่ารับได้ 10% 12% เนี่ย บรรดาการตลาดการซื้อขายส่งออกก็ถือว่ารับได้ครับสำหรับในส่วนของวันนี้เวลาของเราหมดนะครับคงจะต้องติดตามและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรายการด้วยดีตลอดมาและก็ช่วยสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่ให้การสนับสนุนรายการตรงนี้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกสาขาพบกันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
ปัญหา จากวันเป็นเดือน จากเดือนเป็นปี